จงอย่ารอคอยความสมหวัง แต่จงสร้างพลังแห่งความสมหวังนั้นด้วยตัวของเราเอง เพราะว่าชีวิตของเรา ไม่ได้เติบโตทางจิตวิญญาณได้ด้วยความสมหวัง แต่เราเติบโตทางจิตวิญญาณได้ด้วยความผิดหวัง ด้วยความเจ็บปวด ความเจ็บปวดนี่แหละ ที่เป็นตัวบ่มสร้างให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทิศทางที่เจริญใจ ไม่เจ็บไม่จบ ต้องเจ็บจึงจะจบ ทุกเรื่องเราก็จะอยากรู้ อยากจะยืนยัน อยากจะพิสูจน์ ว่าชีวิตของเรามันจะดีจริงไหม มันจะหลุดพ้นจริงไหม อันนั้นดีไหม สิ่งนี้ดีไหม ไม่เจ็บก็ไม่จบ เรียนรู้จากคนไม่ดี ไม่ผ่านความเจ็บปวดจากคนไม่ดี เราก็ไม่จบ ไม่ผ่านความเจ็บปวดจากการถูกโกง เราก็ไม่จบ ไม่ผ่านความเจ็บปวดจากความรัก เราก็ไม่จบ เราก็จะแสวงหาความรักอยู่เรื่อยไปเสมอไปตลอด ฉะนั้น เจ็บ อย่าช้ำนาน เจ็บแล้วเก็บเป็นก้อนความคิดก้อนปัญญา ให้ใจเราเจริญขึ้น ให้เราเข้าใจว่าเราจะไม่เจ็บเรื่องนี้อีก ในชีวิตของเรากว่าเราจะเติบโตทางจิตใจได้นั้น เราต้องผ่านความเจ็บปวดมากมายเหลือเกิน ทุกเรื่องราวให้ท่วนรอบความฉลาดในชีวิตว่าเราจะประมาณต่อสังคม ประมาณต่อความเป็นอยู่ เพื่อให้ชีวิตของเราประหยัดความเจ็บปวดที่สุดนั้นคืออย่างไรแค่ไหน ประสบการณ์แห่งความเจ็บปวดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ทำให้เราจบ และยุติได้ ยุติการถูกโกง ยุติความรักที่ต้องอกหัก ยุติความผูกพันในความรักและเจ็บปวดกับความรักไม่ว่าจะเป็นลูกจะเป็นคนรักก็ตาม ความเจ็บปวดเหล่านั้นนั่นแหละทำให้เราเนี่ยตั้งจิตให้พอดี ตั้งความคิดให้พอดีกับทุกๆคน ทุกคนมีกรรม ทุกคนมีเรื่องราว มีสตอรี่ของชีวิตมากมายเหลือเกิน ที่เราเข้าไปกำกับไม่ได้ทั้งหมด เขาอาจเปลี่ยนไป เขาอาจเปลี่ยนไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ก็เกิดขึ้นในความเจ็บช้ำของผู้คนที่เราได้ยินมาอย่างมากมายเหลือเกิน โลกใบนี้นะ คือการศึกษาเพื่อเจ็บและจบ ไม่เข็ดไม่จบหรอก ยังคงแสวงหาดิ้นรน พิสูจน์ว่าสิ่งนั้นจริงไหม สิ่งนี้ดีไหม การที่เราลุ้นไปกับเรื่องราวต่างๆ ทำให้จิตขึ้นขึ้นลงลงกับความเจ็บปวด ฉะนั้น ศึกษาชีวิตแล้วอยู่อย่างสงบ สร้างเรื่องให้ตัวเองให้น้อยที่สุด สร้างภาระใจให้ตัวเองน้อยที่สุด พันธะทางการเงินอย่าให้ผูกมัดตัวเอง ทุกอย่างจะดีมีความสุขและชีวิตจะเบาขึ้นอิสระ